มันมันโผล่ขึ้นมา เอ่อแปด แปดเก้าสี่นี่แหละ
แปดเก้าสี่
ใช่ เสร็จแล้วก็ โอ้ เงินในโทรศัพท์มีไหมเนี่ย มีอยู่หกร้อย
ครับ
ขอซื้อเลย ซื้อหกกลับหกตัวนี่แหละตัวละร้อยละร้อยละร้อย้
หก โอ แปดเก้าสี่ตรงๆเลย
ค่ะ ได้มาตรงๆ
โอ้ได้มาตรงๆถูกสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่อาสมอโรคยานะครับจะมาขอแนวทางคุณแม่สุดปังนะครับได้แปดเก้าสี่ถูกหลักแสนนะครับท่านผู้ชมเนาะคุณแม่แบบดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากที่ได้มาพบกันในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางคุณแม่พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครูเบนแล้วก็คุณแม่ขออนุญาตถามชื่อนะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเพน
อ๋อคุณแม่เพน
อ่า
อ๋อคุณแม่เพนเป็นไงครับแม่ได้ข่าวว่า ได้โชคได้ลาภกับปู่เยอะเลยใช่ไหมครับงวดในงวดที่ผ่านมา
ค่ะ ก็เยอะหลักแสน
อ๋อครับทำยังไงถึงถึงได้มีโชคมีลาภกับปู่ในงวดที่ผ่านมาครับแม่
อ๋อ ดูเอเนี่ย ยูทูบของน้องนิวนี่แหละ
ครับผม
<laughs> ก็อธิษฐานจิต ได้ตรงนี้ไปเนี่ย
อ๋อได้ตรงนี้ไปได้บูชาตรงนี้ไป
ลูกแก้วว่านสาวหลง
ได้ได้ไปประมาณสามวัน
ครับ
เออเป็นหนี้สินไม่มีทางออก
ครับ
เลยตั้งจิตหาปู่ว่าตั้งจิตในในโทรศัพท์ของน้องนิวแล้วเนี่ย
ครับ
ในในย่องช่อง ยูทูบ แบบว่าถ้าลูกเคยเป็นมีบุญวาสนานิยานะปู่
ครับ
เคยมีบุญกับปู่หรือเป็นลูกเป็นหลานปู่
ครับ
ขอให้มีทางออก
ครับ
แล้ว เป็นหมอนวดนะคะ
ครับ
แล้วพอดี คนที่นวดขอเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็เลยดูในไม่รู้ช่องไหน ตอนนั้นเพราะมันรีบไงกลัวเขาจะหาว่าเราเล่นโทรศัพท์
ครับ
มันมันโผล่ขึ้นมา เอ่อ แปด แปดเก้าสี่นี่แหละ
แปดเก้าสี่
ใช่ เสร็จแล้วก็ โอ้ เงินในโทรศัพท์มีไหมเนี่ย มีอยู่หกร้อย
ครับ
ขอซื้อเลย ซื้อหกกลับหกตัวนี่แหละตัวละร้อยละร้อยละร้อย้
หก โอ แปดเก้าสี่ตรงๆเลย
ค่ะ ได้มาตรง
โอ้ได้มาตรงๆถูกประมาณกี่บาทครับแม่ขออนุญาตถามหน่อยครับ
ๆร้อยเดียว
โอ้เลยว่าตื้นตันใจอยากจะมากราบมาไหว้ปู่ใช่ไหมแม่
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดลูกถูกนะ จะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะมาไหว้
ครับ
ค่ะพอถูกก็มาค่ะ อย่างที่พูด
อืมครับ
ก็ได้ซื้อของซื้อผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็ซื้อไข่ห้าแผง
ครับ
แล้วก็น้ำสิบน้ำเก้าแพ็ค
ครับ
แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่าง
ครับ
ซื้อมาถวายกับปู่ด้วยใจเนี่ย
ครับ
เผื่อปู่จะได้ไปถวายต่อหรืออะไรก็อยู่ที่ปู่
อืมครับ
ถ้าเกิดมาเที่ยวหน้ามาเป็นมาแล้วถ้าได้ถูกเยอะ
ครับ
ก็จะมาร่วมสร้างร่วมทำ
อืมถ้างวดหน้าถูกอีกก็จะร่วมสร้างอีก
ค่ะร่วมสร้างร่วมทำ
ครับ
ได้มาจากไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าปู่เป็นผู้ให้
ครับ
ค่ะ
ครับแม่
แล้วก็จองอะไรนะ
จุดเทียนคำ
จุดเทียน
จุดเทียนคำ
เสริมดวงวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
คำ อ๋อ
เอาพี่เอาน้องมาเสริมสี่คน
โอ้ ครับ
ค่ะ แล้วก็เออจะไปบอกบุญกับพี่น้องอีกมาสร้างกุฏ
อ๋อ
อืม
ร่วมกับปู่
ครับ มาสร้างไว้คนมาปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับแม่
ขอให้ปัง ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ครับผม วันนี้ไม่ใช่มาแค่แม่คุณแม่คนเดียว มากันเยอะนะฮะท่านผู้ชมเนาะ
มากันเยอะมาก
ก็คือว่ามีคุณแม่หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมอีกหลาย ๆ คนเลยที่เดินทางมาในวันนี้
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเออปลื้มปิติดีใจนะเนาะ อืมที่ว่ามีโชคมีลาภกับปู่ในงวดที่ผ่านมา
ดีใจ
ก็เลยพากันมาเยอะ
มากันมาเยอะมาแต่เมื่อวาน
อืม อ๋อมาตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่มานอนนี่
อ๋อ ครับ อ๋อนอนนี่ เมื่อคืนคุณแม่นอนไหนครับ
<laughs> นอนที่อะไรนะรีสอร์ทนะ
รีสอร์ทใกล้ๆค่ะ
อ๋อรีสอร์ทอ๋อครับ
ค่ะเมื่อคืนฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยโอ้ชุ่มชื่นชื่นชุ่มฉ่ำไปหมดเลย
เออ ครับ เมื่อคืนคุณแม่มาสวดมนต์อยู่นี่ใช่ไหมแม่
ไม่แป๊กค่ะ
ก็มาทำมาอยู่กับอาจารย์แล้วก็มาสวดมนต์อยู่ สวดไม่เยอะหรอก
ครับอ๋อก็
สวดเอกคาถากันล้านอะไรอย่างนี้เพราะมันดึกแล้วเนาะ
ครับ อ๋
ใช่ค่ะ
ดึก
อครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมไปในตัวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม คุณแม่ก็คือเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับแม่ขออนุญาตถามอีกทีหนึ่ง
ชลบุรี
อ๋อชลบุรี อู้ไกลอยู่นะ
ไกล
ชลบุรีเนาะ
ค่ะมาจากชลบุรี
คุณแม่สี่ห้าร้อยโลเลย
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
มาก็มาออกแต่เช้าก็มาถึงนี่ตอนบ่ายก็โชคดีที่เจออาจารย์
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะ
ก็คือหลักๆคุณแม่อธิษฐานว่าจะใกล้ขนาดไหน ถ้าถูกโชคลาภอืมจะใกล้หรือไกลก็จะไปให้ได้
จะใกล้หรือไกลใช่ ค่ะ
อืมอ่ะคุณแม่ก็คือคุณแม่อธิษฐานผ่านกล้องแอดมินนี่ใช่ไหมแม่
ใช่
โอ
แล้วก็กดติดตามติดตามเมื่อใดจะขึ้นเมื่อใดจะขึ้นเมื่อใดนะที่ตำหนักปู่จะขึ้นสักทีของน้องนิวอะไรอย่างเงี้ยก็คอยอธิษฐานตลอดแล้วก็กดติดตาม
้ อ๋อ ครับ อืม ครับครับแม่
เออไปช่องนู้นช่องนี้มันก็ดูกับมันผ่านๆนะแต่ว่าตรงนี้คือไม่ไม่ได้ผ่านเลยคือดูอย่างดูแล้วก็กดติดตามกดติดตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนว่า
ครับแม่ ครับ อื ม
เหมือนเหมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกนะ
อ๋อครับ ครับแม่
ใช่
ครับ เนาะทีนี้คุณแม่ก็เลยตั้งใจจะนำผลไม้สิ่งของหลาย ๆ อย่างนี้มาถวายให้กับปู่ท่านเนาะ
ค่ะ
ก็เคยเดี๋ยวเราเริ่มถวายกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
แต่สิ้นเดือนก็จะมาเรียนเป่าอีกนะ
ครับผม โอ
ค่ะพอดีแม่มาเป่าแล้วแกดีขึ้น
เออถ้าใคร้อยากอืม
ครับ
ทั้งคู่เลยทั้งแฟนทั้งเนี่ยมาเรียนเป่า
ครับ
อืม
ครับ มาเรียนเป่า ก็คือพาครอบครัวมาปัดเป่าแล้วก็มาเรียนด้วย
ค่ะมาเรียน
อืม ครับผม
คือศรัทธานะคะ
ครับครับแม่
ถ้าใครศรัทธาก็มานะคะถ้าใครอยากปังก็มา
ครับครับผม
ค่ะถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามน้องนิวไว้
อืม ครับ ครับแม่เนาะ
ใช่
เออ แล้วก็คุณแม่นี่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมาร่วมพิธีจุดเทียนคำอีก
มา ค่ะจุดเทียน
อ๋อ เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกเนาะแม่เนาะ
จุดเทียนคำก็
<chuckles>
ก็คือ
มานี่
ในการจุดเทียนคำเสริมดวงอาจารย์ปู่ก็อยากอยากจะเสริมให้ปังๆเลยก่อนวันหวยออก
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ครับผม
พี่น้องท่านไหนนะคะอยากจะมาร่วมอยากจะมาเข้าพิธีอยากจะมาสวดมนต์เสริมดวงสะเดาะเคราะห์
ครับ ครับ
ก็เชิญมาได้เลยนะคะที่อาสมอโรคยา
ครับ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพิธีโบราณ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะ
ครับผม
จะมีการไลฟ์สดให้เราได้น้อมจิตสำหรับผู้ทางไกลถ้าใครมาไม่ได้หรืออยากจะเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาร่วม
ครับ
มาได้เลยเราจะเป็นพิธีกรรมแบบโบราณ
ครับผม
นะเป็นเทียนขี้ผึ้งแท้โบราณ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการแบบของบรมันณเกาะเศรษฐีแห่งนี้
ครับผม
นะคะ แล้วในการบูชาดวงนะคะขี้ผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขียนชื่อเราติดในฐานในฐานเกาะเศรษฐีเนี่ยนะคะบูชานะคะบูชาดวงละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครูเบนเป็นเจ้าภาพทั้งวันเลยเจ้าภาพอาหาร
ครับ ครับ โอ้ ครับ
นะคะพี่น้องมาได้เลยจะมีตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ถ้าเริ่มจุดธูปเนี่ยจุดจุดเทียนเสริมดวงตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มแล้วก็วันนี้นะคะครูเบนก็ขออนุญาตคุณแม่ว่าคุณแม่คะเวลาที่เรามีโชคลาภอะค่ะอ่าอยากจะแบบว่ามีการไลฟ์สดให้พี่น้องที่อยู่ในคลิปที่อยู่ในไลฟ์ให้ร่วมจิตน้อมจิตเหมือนกับคุณแม่ที่ได้ได้อธิษฐานจิตผ่านผ่าน YouTube ผ่านไลฟ์แล้วเราก็ได้โชคได้ลาภเดี๋ยววันนี้เราก็มาน้อมจิตแล้วก็มาบูชาปู่ได้โชคได้ลาภกันทุกๆคนนะคะ
ครับ ครับ ครับแม่
โอเค
ครับเอา
งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาร่วมเลยนะคะแล้วก็แม่ก็จะมีเลขอยู่ในใจที่ได้กับแม่ชีเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่พบพานกัน
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราบูชาปู่แล้วเราก็จะมาบอกเรากันเนาะ
อืม มีเลขอยู่ในใจ
ค่ะ ต้องถาม
เออ
<chuckles>
แม่ชี
เออนั่นได้โอเค
ครับผม
ต้องถามแม่ชี
ครับ ไป เดี๋ยวเราเตรียมพิธีกันเลยเนาะแม่
เดี๋ยวครูเบนเชิญพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราร่วมด้วยกัน
ค่ะ
ที่นี่คืออาจารย์ปู่ท่านจะรักษาเรื่องของมลมลมลพิษท่านจะให้เราพนมมือแล้วก็อธิษฐานจิตเลยไม่ต้องจุดธูปเพราะว่าเรารักษาเรื่องของสุขภาพเงี้ยด้วยโอเคไปเลยค่ะพี่น้องมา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 เลยค่ะพี่น้องอุ้ยนี่น้อมจิตทางออนไลน์ก็ปังเหมือนกันนี่คุณแม่น้อมจิตทางออนไลน์ปังหลักแสนเลยมาค่ะพี่น้องมา
อา นะครับท่านผู้ชม <chuckles> ครับ อา ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันกับปู่ ปู่ท่านก็จะดลบันดาลให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ อยู่ที่ศรัทธานะครับ อยู่ที่ความคิดของเรา ถ้าเราคิดดีทำดีนะครับ เราก็จะได้ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อธิษฐานจิต
อืม
พ่อมานั่งสิพ่อ
อ่ามีมีมีไฟแช็กไหมเผื่อใครจะไปขนมลาวขนมไทยวันเนี้ย
ขนมไทย ขนมไทย
เออเผื่อมีคนไปกินขนมลาว
มาตา
อ่ะมีมีมีใครมีไฟแช็กไหมคะ
เอาไปนั่ง
อ๋อมีมีเบนคิดดังก็เลยเอามาสองอัน
อ่ะพี่ทำจุดได้เลยจ้ะจุดเลย
นะครับวันนี้ก็มีคุณแม่หลายๆท่านก็เดินทางมา
จุดเลยเผื่อได้ไปขนม
ปกติก็ปู่มากระซิบบ่อย
กันเยอะนะครับแล้วก็หลายท่านเลยนะครับยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็เอฟ
วันนี้ปู่มากระซิบแต่เช้าเลยแปด
ซีทางช่องนะครับอธิษฐานจิตเอานะครับใครอยากมีโชคมีลาภอยากมี
อาจจะตัก เรื่องอะไรแล้วก็ปู่แปดสอง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากมีการงานที่ดีอธิษฐานปู่ขอปู่ได้เลยนะครับนี่นะครับ
สองจริง
อ่ะพี่น้องนะคะตั้งจิตตั้งใจเลยนะคะ
ปู่อนันต์นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวคุณเบนจะกล่าวนะคะคำประสิทธิ์วาจาสิทธิ์แล้วก็ อ่าเปิดทางดวงเปิดทางโชคให้กับพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคำบทใหม่เดี๋ยวเอาสวดนี้รวมกันก่อน เดี๋ยวครูเบนจะนำกล่าวนะคะขออนุญาต นะคะ พี่น้องทั้งหลายเราจะนำกล่าว อ่าเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์สายธรรมนะคะได้จุด ธูปนะคะเป็นธูปนำโชค อ่าเราจะได้มีเรา อ่าปู่ท่านจะชอบสวดมนต์นะคะเดี๋ยวเราจะร่วมสวดมนต์ถวายแล้วก็ขอพรนะคะเดี๋ยวครูเบนจะขออนุญาตเป็นต้นเสียงนะคะ อ่ะทีนี้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาพญานาค
นาคาพญานาค
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นางพญา
นางพญา
นาคินี
นาคินี
อนันตวดี
อนันตวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สาธุสาธุ อ่ะที่ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจนะคะเดี๋ยวครูเบนจะนำกล่าวประสิทธิ์ประสาทนะคะสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิทธิชัยไกรบวรนาถคือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎียกกรชุลีขึ้นไหว้นบในไตรภพอนันต์อันข้าพเจ้าจะก้มเกล้าไหว้ครูพุทธเจ้าอันล้ำเลิศในโอคาสงสารข้าพเจ้าขอพิวันคุณไหว้คุณพระอภิธรรมอันเลิศล้ำทั้งเจ็ดคัมภีร์ข้าพเจ้าขอยอนกรชุลีไหว้คุณพระสงฆ์จนทุกทั่วพระองค์อันมีพระยาโกฏัญญะอรหันตเถระเจ้าพัฒนมุนีมหาเถรศรีสัทธาจุฬามณีลงกาทีปทั้งเถระพุทธภาจารย์แห่งสวนพิงคารและพุทธภาจารย์ทั้งหลายนั้นด้วยใจจำนงอันบวรข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดาข้าพเจ้าจะขอ ครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าจะขอพรประสิทธิ์ข้าจะขอไหว้เทพยดานาคีนาคาที่รักษาทุกทิศ เทพอันทรงฤทธิ์ที่สิทธิ์ทั้งผองสิบนิ้วของข้าเลี้ยงรีบดังโทษแทนพรดวงตาทั้งสองคือประทีปพากันถวาย ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลายจงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัยขอสรรพสิ่งอะไรจงไกลพ้นขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์ ประการหนึ่งส่วนข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาอาจารย์สิทธิ์อันมีอันมากเข้ามาอยู่ในฝ่าข้าพเจ้าขอให้ประสิทธิ์จงขลังตามพุทธสั่งสอน สิทธิวาจังสิทธิกมังสิทธิลโภชัยยเตสิทธิวาจังปสิทธิเมสีโรเมพุทธโรเสฏโฐนเตพุทเตทิสาพุทธคุณังทัพพนังสักนังปุปุตยุ พุทธังสิทธิวาจังปสิทธิเมธัมมังสิทธิวาจังปสิทธิเมสังฆังสิทธิวาจังปสิทธิเมสัพพพุทธานามามิหังชยสทธิพระวันตุเต
สาธุ
ให้ทุกท่านกล่าว <coughs> ตามคุณเป็นนะคะ นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะพยาอนันตนาคราช
นะพยาอนันตนาคราช
นะเมตตาจิต
นะเมตตาจิต
ทุสะมานิ
ทุสะมานิ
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 นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทีนี้ให้ทุกท่านกล่าวนะคะในสิ่งที่เราปรารถนา นะคะ สาธุสาธุสาธุปู่อนันตนาคราช วันนี้คุณแม่พินและพี่น้องเศรษฐีใจบุญที่ได้เดินทางมาทุกทิศทุกทาง ได้มาน้อมจิตน้อมใจ ถวายผลไม้เก้าอย่างน้ำคุณแม่พินได้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภในการอธิษฐานจิตขอปู่ ขอปู่ จงเมตตาประทานพรประทานทรัพย์ประทานโชค พี่น้องที่ได้มาที่เกาะเศรษฐีณอาสมอโรคยา ก็ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นเศรษฐีใจบุญหนุนนำผู้คนต่อไป กินไม่ไหวใช้ไม่หมดคำอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาล สติปัญญาญาณแจ่มใสสว่างไสว และและขอบเขตมั่งมีมั่งคั่งเจริญทรัพย์เจริญสุข ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
สา
ทีนี้ให้เรานะคะทำจิตมั่นๆ อธิษฐานจิตในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็จะพาลอดปูสามรอบนะคะ เมื่อเราอธิษฐานจิตนะคะ ได้มั่นนะคะ แล้วก็ขอพรปู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอดใต้ท้องปู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เพนก็ลุกขึ้นแล้วก็นำพี่น้องลอดใต้ปู่
เดินนำเลย
ลอดท้องปู่สามรอบ เดี๋ยวคุณเบนจะสวดให้ด้วยค่ะอ่ะคุณแม่เดิน
อ่าเชิญครับอา
ขึ้นเลยอ่ะแล้วก็เราก็เรียง
ถอยหลังถอยหลัง
เชิญเศรษฐีเก่าเศรษฐีใหม่ครับ
เรียงต่อกันไป
นะ
เชิญครับ
ค่ะใครที่เดินทางมาถึงอโรคยาอำเภอประโคนชัยนะคะ
อ่ะคุณแม่ เข้าไปเลยค่ะลอดใต้ท้องปู่แต่คุณเบนจะสวดให้ปังมาก
ก็มาขอพรปู่แล้วก็ ลอด
สามรอบ
ท้องปู่สามรอบนะคะ
ๆสาธุสาธุ
เอากระเป๋าไปด้วย
เพื่อขอพรปู่นะคะ
สาธุ
เปิดไว้
นะชาลีติชิมพี
เปิดไว้รับทรัพย์
เปิดไว้ให้ได้นั่งเอามานะ
จะมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา
อ่า จะได้ดูดพลังงานความรวยความเศรษฐีเข้ามา เปิดกระเป๋า
ทะลาพลังมามาสพเพชนาพหูชนา
ใครไม่มีกระเป๋าก็นึกถึงตู้เซฟที่บ้านไว้
รับ
พระวันตุเม
ร้อยล้าน
อ่าใครไม่มีกระเป๋านึกถึงตู้เซฟที่บ้านนะตู้เซฟพันล้านอ่ะ
สา ธุพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของ
อ่าปูหัวเราะ ใช่ไหม
เอหิมามะนะโมพุทธายะ
หัวเราะได้อร่อยมากเลย
นะร่ำนะรวย
อาจารย์เดินด้วย
โอมละรวย มหาละรวย โอมละรวยมหาละรวย
สุดยอดเลย
สามสิบสองอวย
ได้อร่อย
พุทออนโมออน พุทออนโมออน นะชาลิติชิมพีจะมหาเทโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พระราพรังมามา สัพเพชนาพหูชนา พระวันตุเต ขอให้พี่น้องที่ได้มาปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ปู่เมตตามากนะคะ คุณแม่เศรษฐีเพนมาจากชลบุรี อธิษฐานจิตผ่านอ่า YouTube น้องนิวพารวยนะคะ และหลายคนที่อธิษฐานจิตผ่านไลฟ์ TikTok โอมโลคยานะคะ ในขณะที่อธิษฐานขอพรถวายพรปู่นะคะ ก็มีความประสบความสำเร็จได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีทางออกของชีวิต
ครับก็เป็นการขอพรปู่นะครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่อธิษฐานจิต
นะคะ เรามาชาร์จพลังมาเสริมดวงมาไหว้ครู
แล้วก็ทำการเดินอ้อมปู่สามรอบนะครับ
นะคะที่อาสมโลคยานะคะ
เพื่อที่จะขอพรนะครับให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงานนะครับทางด้านสุขภาพแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชม
พี่น้องก็มาขอพรปู่ มาไหว้ปู่ นำผลหมากรากไม้มานะคะอนุโมทนา กับเศรษฐีที่ถูกใต้ท้องหลัก
กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ
ก็ได้มาตามสัจจะวาจา
ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
มาขอพรปู่
นะครับกดติดตามกันเอาไว้เลยนะครับแล้วก็กดแชร์กันออกไปเยอะๆเพื่อที่ว่า
มาขอโชคมาขอลาภ ก็ได้หมดทุกข์หมดโศก
เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมท่านอื่นจะได้เห็นนะครับผมแล้วก็จะได้มามีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
แล้วคุณแม่ก็ได้มาเสริมดวง หลายอย่าง ได้ทำหลายอย่างเลยนะ
ค่ะได้ทำหลายอย่างประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมาก ดีดีมาก ได้มาซ่อมร่างแม่ช่วยคนด้วยเยอะแยะ
เจ็ดสองสองเจ็ดอีกแล้ว
ที่ไหนแล้ว
เลขตัวนี้ช้ำใจเลย
สาธุค่ะ ได้ได้ได้ดูแลตัวเอง
เลขทูบเจ็ดสองเลขทูบสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมมาแล้ว
แล้วตัวสุดท้าย
จุด จุดรู้บ้านลุงยอดเมื่อวานก็สองเจ็ด
ค่ะ
อือหือมาแล้วสองตัว
งวดก่อนสองเจ็ดอันเลยหาซื้อไม่ได้นะครับท่านผู้ชม สองเจ็ด
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เห็นแม่ชีแม่ชีออกกล้องได้ไหมคะ งั้นหนูขออนุญาตที่คุณแม่ชีเขียนเลขคุณพี่บอกได้ไหม
รวมกัน
ให้พี่น้องป้องปายเป็นแนวทางเนาะ
อ่า
อย่างนั้นคุณแม่เพนคุณแม่ชีอนุญาตแล้ว เดี๋ยวขอแม่ชีแม่แม่เพนเชิญเชิญเชิญมาเฉลยเลขเด็ดหน่อย
<laughs> <chuckles>
เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทาง
อ่า
แม่ชีให้มางวดเนี้ย
เอ้ย
อ๋อครับ
เออเออ
งวดนี้อันนี้ก็ขอเป็นแนวทางนะคะแม่
ครับเป็น
เออ
ชีให้ไว้
แนวทางครับแม่
เออ
เก้าสองเจ็ด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนั่นตรงนั้นเลยตรงกันกับเลขทูบเลย
อุ้ย อุ้ยแม่เจ้าเออ
สองเจ็ด
ที่บุญนะคะอยู่ที่บุญนะคะ
ถ้าเกิดตัวถ้าเกิดตัวสุดท้ายมาเลขเก้าตรงกันสามตัวเลย
เออ เออ
เอามุ้งกดอ่ะนั่งสมาธิตรงนี้นะ
แม่เจ้า
เก้าสองเจ็ดสองเจ็ดมาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเลขเก้า
โอ้โห
เราดูว่าจะเป็นเลขเก้าไหม
สา
<chuckles>
อุ้ยขนลุกอ่ะ
ธุ
แต่ว่าตรงกันสองเจ็ด
ก็ไม่หลับ
โอ้โห
ซื้อเลยนะคะ
อืม
คือคนที่มา
สักเก้าสองเจ็ด
นั่ง
<chuckles>
อีกตัวเดียวนะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาค่ะคุณแม่เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน
ครับ ครับครับเราลุ้นพร้อมกัน
ก็ อ่าคุณแม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างที่ได้มาอาสมโลคยาได้มาไหว้ปู่แล้วได้แล้วเป็นยังไงพอได้มาที่นี่ค่ะ
มันรู้สึกอบอุ่นอะค่ะ
อืม
มันอบอุ่นแล้วก็ได้ทำหลายๆอย่าง
อืม
แล้วก็ปู่ก็สอน
ครับ
อ่าแล้วก็มีอะไรประทับใจเยอะต้องมาด้วยตนเองนะคะถึงจะลึกซึ้ง
อืมครับ
อ่าถ้ามาคนที่มาด้วยตนเองก็รู้ด้วยตนเองนะคะ
ครับ
ถ้าอยากรู้ลึกก็มาด้วยตนเองนะคะ
ครับแม่
จ้ะมาเลยมากราบเลยไม่ไกล
อื มครับแม่ขนาดอยู่ชลบุรีห้าร้อยกว่าโลยังมาได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะชลบุรีค่ะอยู่ชลบุรีแต่
อืม
มาด้วยใจค่ะ
ครับแม่อืมเดี๋ยวขออนุญาตถามแม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับเลขเก้าเลขแปดเก้าสี่นี่คุณแม่ได้มายังไงครับแม่
ไม่รู้เพราะว่าถ้าถามว่าได้มาจากไหนเพราะดูหลายสำนักอะนะขึ้นมาแต่จำไม่ได้เพราะว่านวดอยู่แล้วก็แบบละจากการที่ทำงานอยู่อะเห็นปุ๊บก็รีบซื้อเลย
อื ม ครับผมโอ้
มันมีใจบอกว่าตัวนี้แหละตอนแรกจะเอาตัวละห้าสิบบาทจะเอาไปทำไมห้าสิบบาท
อืม
ไหนๆก็จะรวยแล้วเอามันร้อยเลย
ก็เอาเป็นเป็น
ครับ
<laughs> อ่า
เป็นฉลากเป็นสลากกินแบ่งไปเลยเป็นเป็น
จะ
เออ
ของรัฐบาลไปเลย
ค่ะ
ครับแม่
คือ
ก็
คือได้ได้ได้รู้จักมาจากน้องนิว
ครับ
อืม
แต่ก็นึกว่าเอ๊ะเบอร์น้องนิวอยู่ไหนอะไรหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยความนึกอยู่ดูในกล้องทำไมแก่จังพอมาดูตัวจริงนี่หล่อมากเลย
เออ โอ้หล่อมากเลยใช่ไหมครับแม่
อยากเห็นตัวจริงต้องมาดูด้วยตนเองนะถ้าใครอยากเห็นอ่ะ
อ๋อครับครับผมอยากเห็นตัวจริงต้องเดินทางมาที่อาสมอโรคยาเนาะแม่เนาะ
หล่อ มาเลย
ค่ะ
อืมนะครับถึงจะได้เจอเนาะ
พูดออกจากใจจริงเลยนะ
ครับแม่
ก็ที่อาสมอโรคยานะคะคือที่คุณแม่ได้มาเนี่ยค่ะก็จะมีการปัดเป่าเสริมดวงเหมือนกับว่าปัดอะไรสิ่งที่ไม่ดีพาขอขมากรรมอาจารย์ปู่ถ้าได้เจออาจารย์ปู่คุณเบนก็จะมีการปัดเป่า
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็พี่น้องเสกสรรได้อยู่ที่นี่ในการปัดเป่าอาจารย์ปู่ไม่ได้เรียกร้องเลยจะมากี่คนก็ได้นะ
ครับ
ให้เตรียมโป่งคายมาชุดเดียวก็จะมีข้าวสารเนี่ยห้ากิโลน้ำสามแพ็คไข่หนึ่งแผงอาหารแห้งหนึ่งชุด
อืม ครับ ครับ
ปัจจัยตามกำลังแล้วอ่าข้าวข้าวสารอาหารอะไรต่างๆค่ะอาจารย์ปู่ท่านจะจะไปนำแบบว่างานปริวาสงานธุดงค์คนพิกงพิการหรือโรงเรียน
ครับ ครับ
นะคะเพื่อที่จะต่อบุญให้ด้วย
ครับ
นะคะเป็นยังไงพอได้ปัดเป่า
โอ้โล่ง
อ๋อ
เหมือนที่เกิดใหม่อะค่ะ
ครับ โอ้เหมือน
เออ
อ่าเหมือนเกิดใหม่
เกิดใหม่ อืม เหมือนเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง
หลังจากที่ทุกข์มานานนะคะ
ครับแม่
ค่ะ แต่ว่าอย่างที่อย่างเอ่ออาจารย์บอก ข้าวถุง น้ำแค่สามแพ็คได้ไเนี่ยเอาไข่มาห้าแพ็ค
โอ้โหเพราะว่าเดี๋ยวคุณ
ครับ
ค่ะ
เบนจะเตรียมไปให้ให้กับโรงเรียนเพราะว่ามันเยอะเออ
ใช่เอาไข่มาห้าแพ็ค น้ำเก้าแพ็ค
ว้า
อืม
ถวายกับปู่ไปืน้ำเก้าแพ็ค
อ ม ก็คือแบบเตรียมมาเยอะพอสมควรเลยเนาะแม่
ใช่ แล้วก็ เอ่อมาม่าด้วย แล้วก็ปลากระป๋องด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็น้ำตาล
ครับ
อืม
คือเอามาครบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าปังอีกจะมากกว่านั้น
ดีดี
โอ้ ถ้าปังงวดนี้อีกมาอีก
เออ
มาอีก
อืม ครับสาธุเนาะแม่เนาะก็สาธุ
ค่ะ ค่ะ
ๆ นะครับ
ค่ะ
ก็แม่ชีให้มา
โอ้ไหนขอดูที่
อ่ะ
เก้าสองเจ็ดอันนี้ได้
เออเออเออ
สาม ได้ สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสาม
อุ๊ยเบียดเบียดกันแค่ตัวเดียว
อืม
แต่หลัก
ค่ะ
ๆ มีเลข สองเจ็ด เจ็ดสอง
ใช่ใช่
อืม
อืม
ขนลุกนะเมื่อกี้แค่บอกว่าเก้าสองเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดออกมาก่อนเลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
คิดว่าแต่จะเป็นเลขเก้าอีกตัวหนึ่งเออ
อัศจรรย์มากเลย โอ้ยสาธุปู่นะคะ
สาธุ ๆอืม
ปู่ปู่สุดยอดจริงๆนะคะพี่น้อง
ครับผม ครับ
มามีโอกาสก็มากราบมาไหว้นะคะ
ให้มันออกเด้อปู่เด้อ
ใน
เลขตัวนี้
ในในแต่ละวันตอนเนี้ยพี่น้องที่ได้อ่าร่วม
ฟังนะ
ร่วมอธิษฐานจิตผ่านผ่านลา YouTube น้องน้องนิวอะค่ะสำเร็จกันอย่างนี้เลยนะผ่านผ่านไลฟ์อย่างนี้เลยแล้วก็อธิษฐานจิตหลักแสนนะครูเบนบอกแล้วปู่ให้หลักแสนขึ้นเลย
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
หลักแสนหลักล้านเลย
ครับผม
นะคะที่มาอยู่ตรงเนี้ยพี่ดาเนี่ยหลักล้านเนี่ยคุณแม่หลักแสนแล้วก็มา
ครับ
ผ่านดู YouTube น้องนิวเนี่ยอธิษฐานจิตผ่านเนี่ย
เออครับ
ใหญ่จะได้มาร่วม
ไม่ใช่ว่า
นะคะ
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแค่คนเดียวเนาะ เป็นหลายคนเป็นหลายท่านมาก
เป็นหลายคน ใช่แล้วก็แต่คุณแม่แม่ท่านเนี้ยที่ครูเบนบอกว่าเพิ่นมาบูชาลูกแก้วนี่แหละได้สามวัน
เออ ครับ เออ
ลูกแก้วว่าสาวหลง
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้อ่าขี้ผึ้งใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าพี่น้องก็มาบูชากันแล้วก็พากันปังกันอย่างทั่วหน้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะคะมามาร่วมสวดแล้วก็มาเสริมดวงได้
ครับผม ครับผม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนิวจะมาด้วยเนาะอยากให้พี่น้องได้ได้ร่วมด้วย
ใช่ใช่ครับผม
และเริ่มเริ่มประมาณกี่กี่โมงคะ
เดี๋ยวมาเจอกันเลย
อ่าหนึ่งทุ่มค่ะ
ครูเบน อืม
แต่คุณเบนแนะนำมาสักหกโมงเย็นมาทานข้าวก่อนคุณเบนเป็นเจ้าภาพลงทาน
อ๋อ ครับครับผม
เออ
ก็ถ้า ท เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่ตอนนี้เนาะสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรครูเบนได้เลยเนาะ
ค่ะ เออ ได้เลยค่ะรีบรีบรีบจองเทียนจะเต็มแล้วนะคะคือเทียนเต็มเต็มเร็วมากใช่ค่ะ
เออครับ ครับ ครับมีมีท่านผู้ชมนี่คอมเมนต์มาขอเบอร์
เออ
ถ้าท่านผู้ชมตัวจริงจะรู้เลยว่าคนที่ดูช่องแอดมินบ่อยๆ แอดมินจะลงมาให้ท้ายคลิปนะครับ
ใช่ใช่
ก็คือจะรู้ แต่ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ยังดูไม่จบ
ดูให้จบค่ะได้เห็น
พอดูไม่จบ อา ครับ ก็เลยคอมเมนต์มาว่าขอเบอร์หน่อย แต่พอดูจบแล้วเขาก็เห็นเองนะครับผม
เออ ค่ะ
หลัก ๆ ท้ายคลิปเนาะครูเบน
โอเค
ครับผม ก็
สาธุสาธุ
ไป เดี๋ยวยังไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดู
ไปดู ไปดูเลขธูปกันนะครับ
ค่ะ
โอ๊ย ขนลุกเลย สองเจ็ด แอดมินขนลุก
ตรงกันนะคะ
เออ
คิดว่าลูกตัวสุดท้ายจะเป็นเลขเก้า <chuckles> แต่ไม่ใจ
<laughs>
ไม่เป็นไรผิดกันแค่แต้มเดียว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นเลขเก้าก็คือตรงกันสามตัว
ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเลขเก้าตรงกันสาม ตัวเลยนะนี่ <chuckles>
ค่ะนะที่อาสมอโรคยานะคะ นะคะอาสมโรคยา บ้านโคกเพชรนะคะ บ้านเลขที่สองหกห้าหมู่สี่นะคะ หลายคนบอกอยากรู้บ้านเลขที่นะคะ
ครับ
สองหกห้าหมู่สี่ตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ท่านผู้ชม
สาธุพี่น้องเต็มเกาะนะคะพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
มาเต็มเกาะ
ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะนะครับเดินทางมาที่อาสมก็จับ จี พี เอส มาได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ประเทศกำลังมาพรุ่งนี้เกาหลี
อาสมอโรคยาจังหวัดบุรีรัมย์
พรุ่งนี้เกาหลีมา
ใช่ค่ะ จับ จี พีเอส
ไป
มาได้เลยว่าอาสมอโรคยาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อืม ใช่ใช่ครับผมเนาะ ครับ
มาถึงที่เลยเนาะ
อืมหรือว่าถ้าอยากมาแล้วมาไม่ถูกก็สามารถโทรถามครูเบนได้เลยนะครับ
เป็นแนวทางเลขธูปนะคะ ที่จุดขอปู่นะคะ ตรงตรงกับเลขแม่ชีเลยนะคะ เจ็ดสอง
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่เพ็ญนะครับเลขธูปแล้วก็เลขของแม่เพ็ญนะครับให้มา เก้าสองเจ็ด นะครับผมสองเจ็ดสามเป็นเลขธูปนะครับ
ค่ะ
นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมงวดก่อนคุณแม่ก็ถูกเก้าแปดสี่ตรงๆเลยนะครับถูกเยอะมากนะครับก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแอดมินพาไปดูเลขทูปเนาะนะครับนะครับเป็นเลขทูปนะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับท่านผู้ชม สองเจ็ดสามเม็ดเดียวเลยนะครับสองเจ็ดสามนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของครูเบนนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อสอบถามนะครับผมที่มาที่ไปนะครับ ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ นะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ